กลุ่มโรงพยาบาลใช่ไหมครับอันว่าจริงๆเรื่องของ
ครับ
sentiment เนี่ยหลังจากทางด้าน รัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ยท่านออกมาบอกว่าจะควบคุมพวกราคาค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนในการลดต้นทุนนะฮะก็เลยทำให้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องมาตรการนะในการให้โรงพยาบาลเปิดเผยค่ายานะรวมทั้งให้คนไข้เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะไปซื้อยาจากข้างนอกได้นะอันนี้กระทบ sentiment นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ไอ้มาตรการดังกล่าวเนี่ย โรงพยาบาลในธุรกิจเนี่ยตัวสมาคมโรงพยาบาลเอกชนก็ทำอยู่แล้วฮะแต่อันว่าการที่ตลาดมัน
อืม
volume น้อยนะฮะ เม็ดเงินมันก็เลยเล่นกลุ่มอื่นยังไม่เล่นกลุ่มโรงพยาบาลแล้วนอกจากนั้นเนี่ยอันเชื่อว่ากลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยเป็นกลุ่มที่ฐานกำไรมันค่อนข้างใหญ่มากคุณอีกไม่ว่าจะเป็นบำรุงราษฎร์ไม่ว่าจะเป็น BDMS เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปเนี่ยตัว growth ของกลุ่มโรงพยาบาลไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงมากนัก มันก็กลายเป็นว่า growth มันจะอยู่ที่ประมาณสัก 5-7% ต่อปีเพราะฉะนั้นพอราคาหุ้น มันไม่ perform เนี่ยนะฮะมันก็เลยทำให้คนก็อาจจะ อย่างนี้ฉันเปลี่ยนจากกลุ่มโรงพยาบาลไปเล่นกลุ่มอื่นดีไหมที่ upside มันเยอะกว่าเช่นไม่ว่าจะเป็นกลุ่มปิโตรเคมีที่เมื่อกี้คุณเอสเล่าเนี่ยภาพมันชัดมากว่าถ้าจีนมีการลด supply ลงเนี่ยกลุ่มนี้มันจะฟื้นตัวเร็วเพราะเป็นกลุ่มที่เป็น commodity นะหรือแม้กระทั่งถ้าเขาไปมองกลุ่มสื่อสารเนี่ยเขาอาจจะมองว่าสื่อสาร PE ถูกกว่าโรงพยาบาล earning growth ดีกว่าปีหน้ากำไรโตแน่ๆชัวร์ๆนะครับอันว่าคิดว่าด้วยเหตุผลเหล่านี้มันก็เลยทำให้กลุ่มโรงพยาบาลที่ต่างชาติเนี่ยอาจจะเคย overweight ไปเยอะมากเนอะเพราะว่าเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาหรือว่าภาพที่ยาวกว่านั้นเนี่ยเวลาคิดถึงไทยเนี่ยคนจะคิดถึงกลุ่มอะไรฮะสนามบินใช่ไหม AOT กลุ่มโรงพยาบาลที่เป็นธีม medical tourism แต่ว่าตอนนี้ไอ้ catalyst เดิมๆเนี่ยมันไม่ได้ช่วยหนุนนะครับแล้วยิ่งนักท่องเที่ยวต่างชาติผู้ป่วยต่างชาติก็ลดลงอาจจะมีเรื่องของผลกระทบจากกัมพูชาเข้ามากระทบอีกเพราะฉะนั้นโดยรวมกลุ่มโรงพยาบาลตอนนี้จริงๆไม่ได้มีข่าวลบอะไร แต่ว่ามันไม่มีข่าวบวกที่มันจะผลักดันราคาขึ้นไปและนอกจากนั้นเนี่ยพอภาพทางเทคนิคมันเสียเนี่ยอันว่ามันเลยเห็นคนเล่น short against port พยายามที่จะทำกำไรทางลงมาแต่ว่าโดยรวม อันคิดว่ากลุ่มนี้ ราคาหุ้นไม่แพงละ แต่ว่าการที่จะซื้อสะสมเนี่ยอาจจะต้องซื้อถือรอหน่อยเพื่อรอปัจจัยบวกเข้ามานะงบไตรมาส 3ก็ไม่ได้เด่นด้วยนะครับมันก็อาจจะต้องรอดูเศรษฐกิจฟื้นตัวต่างชาติเริ่มกลับเข้ามา อาจจะทำให้หุ้นกลับมา perform ได้แต่ว่าช่วงนี้อันคิดว่า ยังไม่ขึ้นนะฮะในช่วงนี้โรงพยาบาลคิดว่าถ้าซื้อก็ต้องสะสมยาวหน่อยแต่ละคนที่ชอบจริงๆว่าธุรกิจเนี้ยมันดีในระยะยาวนะครับ
ครั้งแรกของการเปิดเผยเรื่องราวของตำนานที่ยังมีชีวิตที่ผ่านวิกฤตมานับครั้งไม่ถ้วนด้วยความมุ่งมั่นความหวังและการไม่ยอมแพ้ The Crisis Teller หนังสือที่จะจุดไฟและเติมแรงบันดาลใจ ด้วยปรัชญาของชายเดินดิน ที่จะทำให้เราทุกคนเชื่อว่าชีวิตที่ล้มได้ก็ลุกขึ้นมาได้เช่นกัน
เหมาะกับทุกๆคนที่อยากจะหาประสบการณ์ชีวิตของใครสักคนที่ล้มแล้วก็วิธีที่จะลุกขึ้นมาได้ยังไงแล้วระหว่างที่ล้มเนี่ยจะทำยังไง
สั่งซื้อหนังสือ The Crisis Teller ตามลิงก์ในแคปชั่นได้แล้วตั้งแต่วันนี้